ตะกี้แพงหันตะเปิ้นเก้าหักไม้ละปอ
เมื่อกี้ฉันเห็นอย่างมูเป็นเงาเงาอย่างมูแม่เมื่อกี้
เป็นหักเก้ากอมาแต่จนตะกี้นะ แพงเห็นมันปุ๊บวับปุ๊บวับเจ้าไปเนาะ
คุณจะไปเป็นล้างเกะกะสุกุล
อาจจะจวนกดลงแล้ว
อันนี้เป็นน้ำห้วยนะเจ้า
ห้วยปลากั้งปลาช่อนอยู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวโชกุนมาใส่เบ็ดนะเจ้า
ไม่ใส่ไก่นะเท่เท่แบบนั้น สุกุลหาไปล้างแต่มันหันมา
เยอะไป ล่างหัวแบบนี้ อ้าวจะช่วยทำไมต้องเอาหน้าขึ้นข้างบน
เป็นอย่างแน่งนั่นเป็นมันข้ามไม่เลยทีนี้
เมื่อกี้แม่มาทำอย่างเมื่อกี้แม่ตรงนี้แม่เห็นได้ไหม
แม่ปลูกใบเตย
เดี๋ยวขังดึงไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงนี่ก่อน
วันนี้ไปช่วยก่อน
เมื่อได้ปั้นกันตั้งหลุมเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะ ไป เอา
หาหูป้ากะหั่นมีหูกะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำว่า
สมหน้ามั้งอะไรวะ
เอาไปเอาผ้าสิกะลูก
เสื้อผ้าเมื่อกี้เห็นยังมันถืออยู่
เรื่องเนาะ
ของมีเลย
อยู่ไหนนี่
งงเลย
อยู่ในห้องนี่
งงเลย
เราเอาแหน่งใส่ละไว้เนี่ย แหน่ง
เห็น
ละน้ำใส่แหน่งด้านนี้ อ่าหนอ
มันจะหูลึกๆอ่ะ
อืมลึกขนาดนั้น
มันอยู่ในหูน่ะ เนี่ยแต่กี้มันอยู่ในห้านะแม่
อืม มันยังออกมา ระวังหนาผ้านะ
ทำไมอยู่ในน้ำถึงมันเกลียวจังเลย
เอามาเลยหันหางมันปลาทุกคนเลยขนาดนี้ เออน่าจะจะไปเที่ยวไหนล่ะ
เออต่างคนต่างไล่
น่ะมันไหลต้องไปออกตาจนไปเกิดนาเห็นล่ะ
ตาจนตาจน
ปลากำลังออกไปหันกำลังออกไปหาแหน่งตาจนไปเกิดอะไรล่ะ
เอาจะได้ อ่ะ
ตาปลากำลังไปตึกนี่ตาจนจักกันพุ่นมาปลาก็เข้าไปเหี่ยกาเท่า
สักละ
โอ้หานี่ปะปลาพอออกไปอยู่หันแล้วเนี่ย ตาจนจะไปซักทางนั้นมาปลาก็เข้าไปแหมกระเท่า
สักละสักละ
เอ้ยน้องหาเดี๋ยวออกมานี่ละไหนกี้ ซักไหนไปแต่ก็จะไปซักนอกอย่าง
<laughs>
หานี่เนาะ ป่าก็ออกมานี่แล้ว นี่เนี่ยกี้ออกมานี่แล้วออกมานี่แล้วเนี่ยตาจนบัดซักหันหนุนป่ากลับเข้าไปในเห็นแล้ว ซักนางไหนแถวๆกะ นางไหนดิ นางมันออก ป้า มันออกมาแล้วเนี่ยเอาหาดิออกมาละหาดิออกมาละ
ปลาปลาจะปลากั้ง
นี่ปลาก้าง ปลาก้างออกมาละ
ปลากั้งปลากั้ง
ออกมาละ ซักทางไหนที่มันออกมา
แสดงมีหิงก็มีหิง
มันมีควันอยู่
ดักเลยเนาะ
อืม
เปิดไฟทางในเลยเป็นปลากั้ง
น้องไปกา
แต่ปลาตัวใหญ่นี่มีนี่ปลาขาว ตะกี้เป็นปลาขาว
กั้งออกมาแล้ว
ซักที่มันออกมา
เอาออกก่อนฮะ
โน่ ออกแล้วออกแล้ว ติดอย่างนะคะ
ที่คุณยังยังยัง
ก็ออกอย่างนั้นเนาะ
ก็เอาการน้ำซุปให้ผมตัวมันมองหูเต็ดพุดลง พักกันปากดอกพักกันปาก
เออ
บ้าจิ้มเดี๋ยวเพชร บอกปู
เฮ้ยออกมาแล้วมาแล้วปลาขาวปลาขาวปลาขาวออกมาแล้วเจ้าคุณออกมาแล้วเจ้าคุณออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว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 
ปีกแดงปีกแดง นี่นี่นี่เจ้าคุณเอาไป
จุกกันออกไปก่อน
เอาไปก่อนโอ้ยออกมาแล้วตาจนออกมาแล้ว
เจ็บเจ็บ
ติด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 
เอาตาจนติดแล้วตาจนติดแล้วติด ติดแล้ว
เอาเอาหิงเอาหิงเอา
เอาหิงมา
ไปเอาหีมาจากไหนกำปลา
เอาหิงเอาหิงมา
เอาอย่างมานะหิงก็บ่มีหิงปลาสวายหิงมากะหิงมากะ
สวาย
หิงผม
บ่มี
โอ้ยน้อยหานี่เนาะ
เดี๋ยวยังไม่หิงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวฮันเอาหิงก่อน
นี่หมดเลยหานี่ เออเออเออ
ปลาสวายเจ้า
เจ้าของเจ้าของ
นี่ละเออเออเออ
สวายยังไม่หางแดงเนี่ย
เดี๋ยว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 
สวายยังวะ
ได้แล้ว โอ้
โอ้ได้ละกำได้ละ
ปลาสวายสวายเจ๊ก็
ปลาสวายจะเฮียได้เอาเนาะ
สวายยังวะ
เอาอย่างมาเอาถังมาเอา
แต่จนกำลังไปเอาถัง
ไปเอาอย่างมาเอานะ
กำไว้ก่อน
อ
นี่มันโชว์แล้วเจมอน
ื
อืม
ม
เจมอนเอาปลาสวายแต่จนว่าปลาเองก็
อ่ะกำมันมันกำเนี่ยสักข้องั้น
เออ
กำเนี่ยเดี๋ยวกัน
แต่จนว่าปลาเองก็ปลากดกัง
ปะปะกุดกัง เดี๋ยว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 
พี่น้องเอาไปเนาะ
กุดกังนั่นแหละ
เพ่งปลูกอันก็
เฮียตาจนเอา
ให้ปลูกใบเตยเนี่ยพี่น้อง มันดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
อืม คุณจิ้มไหนถ้าพูดนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เหล็ก เหล็กเอาน่ะ
อ่าพูดเลย
ป่าหมดแล้วป่าหมดแล้ว
นี่
ฮะ
ตัวแรก
ฮะ
เอาไม่มั่นใจเอา
เอ้ยน่าเอ้ย
ฮะ
ได้กินแล้ว
จะจังมันมัน
ตัวแรกเจ้า
นักไปดู
อ่า
ฮัลโหลลูกขอตังอ่ะเดี๋ยวอีกอ่ะเจน้ำเอาถังเอาถังเจนะน้ำเสียหน่อย
อ่า อ่าเอาใส่น้ำไว้ อ่ะ เอามา
อืม แล้วเอาของเสียได้ฮะ
โอ้ยได้กินแต่เว้ย
ตัวน้อยอยู่เขาเป็นแบบเลี้ยง
ได้กินได้กิน
เออเออเออเปิดไฟเออเมียแล้ว
แม่เลี้ยงไว้กะให้มันตัวใหญ่ๆ
เออ
พอไหมเจ้า
อุ้ยเย็น หนาวแท้
สักรอบแต่แต่ แต่ตะกี้มันมีปลาก้างออกมาเนาะ
แต่ว่ามันต้องออกแต่แหน่งละคำเนี่ย
อยู่ประมาณสักห้าขีดเนี่ยเจ้าเนาะช่วงนี้ราคาปลานี่อยู่ประมาณกิโลละสามร้อยเจ้า นี่ประมาณห้าขีดตัวนี้ตกร้อยกว่าบาทตัวนี้ อ่ะพอได้กับข้าวแล้วเจ้าเนาะ เจ้าอันนี้ต้มปลากัง <laughs> แกงปลากังกะใส่อย่างหนึ่ง
เดี๋ยวผักบุ้ง
แกงปลากังใส่ผักบุ้งเจ้าเนาะ
เก่งเก่ง
ปลากดคังนะเจ้าบนห้องปลากดคังค่ะแกงใส่ผักบุ้งนะคะอืม
เออ ไม่ได้เก่ง ผงชูรสเก่ง
อ่า
เก่งปอด
สูตรยายมอนเจ้าเนาะ
อืม เอาป้อมกลมกรอบ
กับข้าวบ้านๆ
ป้อมก็กลมกรอบมา ไปเออ เนาะ นี่ความเนี่ยนี่อันนี้พักนี่ โจ๊ก
เห็นตามชื่อแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเลยเจ้ากับข้าวแรงไปนี่นะเจ้าโอ้ยแล้วไปอีกมือเนาะอยู่ๆก็ได้ปลา
ก่อ
<laughs> ปลากดคังเจ้า
กลมก่อ
ปลากดกลางปะน้อง
มีกลมกลมก่อ
ไปด้วยเห็นละ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นละเห็นละ
เดี๋ยวใส่กลม
นี่
คันสีส้มขอบฝากระโปรง
ปลาหนึ่งตัวโอ้ย นี่ปลาเนื้อปลากด
เป็นตะกร้านะ
ฝาสติกเกอร์ลายไฟ
คังเจ้า
หาทางขึ้น
ส้มอย่างไรส้มอย่างนะ
นี่ฮะส้มปล่อย
มันปล่อยกะ
ส้มปล่อยอย่างเดียวนะก็มันกิ่วมันมีน้ำ
กินน้ำมาแล้ว
จบพอแล้วจางอย่างก็จะจะจางเกียร์น้อย
อืม
หรือจะได้หรือจะน้ำปลาใส่น้อยบ่
ฮ่า เหมาะพอละพอละแม่
เค็มก็
เก็บละ
เออโอเค
อืมได้ละเดี๋ยวจะเก็บล่ำ
นี่พออันกระจับมันเนาะ
จับแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยใส่
อ้าวโอเค ปดมาเลยปด
เรียบร้อยแล้วก็กับข้าวบ้านเฮามื้อนี้
เรียบร้อยแล้วก็ปด เหมาะหนอมีแกงเนาะ
เจ้าแล้วเจ้าเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำอาบตาเนาะกินข้าวกินน้ำนะเจ้าวันนี้ก็วิ่งหลายอย่างเก็บดอกงิ้วด้วยเจ้า
พอละเนาะ
อ่ะเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากชอบวิถีไทยบ้านนะเจ้าเนาะหาอยู่หากินบ้านเฮานะเจ้าก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ยายมอนตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้
เออ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อยู่ข้างบนหลังคาใช่ไหม
โอเค
ไป
พอละเนาะปดเนาะ